สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามครับผม มาลุยกันต่อนะครับในเรื่องของการฝึกเทคนิคการขับขี่ก็เป็นที่เดิมนะครับ Touratech Adventure and Enduro Park กับ Yamaha Tenere T7 นะครับแล้วก็ผมนมีสาครนะครับเป็นคอนเซปต์เดียวกับใน EP ที่ผ่านมานะครับคือเตรียมความพร้อมให้มากที่สุดให้แม่นยำที่สุดแล้วก็ให้เป็น ธรรมชาติครับเป็นสัญชาตญาณมากที่สุดตรงนี้นะครับเราจะมาฝึกกันในเรื่องของการใช้คลัตช์หรือว่าเป็น clutch control นะครับ EP นี้ คลัตช์อย่างเดียวเลย นะครับ เราจะ ฝึกโดยการที่ไม่ใช้เบรกเพื่อที่จะเน้น ให้เราเป็นคนที่ control คลัตช์ควบคุมกำลังเครื่องยนต์ ได้อย่างแม่นยำที่ผมบอกนะครับมันจะง่ายขึ้นมันจะปลอดภัยขึ้นแล้วมันก็จะลดความเสียหายครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าไอ้ขั้นตอนการฝึก ง่ายๆนะครับเป็นยังไงบ้างครับผม เริ่มต้นนะครับเริ่มจากการที่เราหาพื้นที่ ที่มีความลาดเอียงเล็กน้อยนะครับระดับที่ ถ้าเราจอดรถเราปลดเกียร์ว่างนะครับ รถจะต้องไหลถอยหลังมาเองนะครับเราจะฝึกจากการ ใช้คลัตช์ นะครับ คู่กับ รอบเดินเบาของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของรถ Adventure นะครับมันจะมี torque ที่รอบต่ำนะครับโดยเฉพาะเจ้า Yamaha T7 เนี่ย torque ที่รอบต่ำของเขาเนี่ยค่อนข้าง จะสมบูรณ์แล้วก็เป็นมิตรกับคนขี่มากๆนะครับเราใช้เกียร์หนึ่ง สำหรับฝึกตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ พอเราปล่อยคลัตช์นะครับปล่อยคลัตช์รถจะเดินหน้านะครับพยายามที่จะไม่แตะคันเร่งเลยนะครับไม่แตะคันเร่งนะครับแล้วก็ไม่ใช้เบรกนะครับ แต่ครั้งแรกๆที่เราเริ่มฝึกเนี่ย ยอมใช้นิดหน่อยได้นะครับเพื่อความปลอดภัยหมายถึงเบรกนะครับแต่คันเร่งเนี่ยพยายามที่จะไม่เร่งเลยนะครับถ้ามันไหลเร็วเกินไปเราก็ใช้เบรกก่อนในครั้งแรกๆนะครับ พอต่อมานะครับพอเราเริ่ม ที่จะคุ้นเคยกับระยะของคลัตช์คุ้นเคยกับแรงบิดของเครื่องยนต์นะครับ ปล่อยเบรกหน้าทิ้งไปไม่ใช้เลยนะครับแล้วก็ใช้คลัตช์นะครับ ด้วยการ control อย่างเดิมที่ผมบอกนะครับใช้นิ้วแค่2นิ้วเพื่อเรายังมี grip hand ที่มั่นคงนะครับปล่อยให้รถเดินหน้า นะครับปล่อยรถเดินหน้า แล้วก็บีบคลัตช์ไว้ให้รถหยุดนะครับ จังหวะที่รถถอยหลังนะครับรถมันจะไหลถอยหลังเพราะว่าที่มันลาดชันนะครับเราก็ปล่อยคลัตช์มา ตรงนี้นะครับฝรั่งเขาอาจจะใช้คำว่า Micro Adjust ซึ่งหมายถึงว่าความละเอียดต้องมีมากๆ ลักษณะที่เป็น lean clutch มันจะต้องมีคลัตช์อยู่บางๆนะครับรถถึงจะ ไม่ไหลถอยหลังนะครับ ถ้าเราดึงเข้ามามากเกินไปนะครับรถมันจะถอยหลังนะครับ ถ้าเราปล่อยนะครับ เราปล่อยมากเกินไปเนี่ย มันก็จะดับนะครับ ตรงนี้ฝึกความละเอียดนะครับ ฝึกความละเอียดในการใช้คลัตช์ นะครับ ทำอันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ตามที่เราตั้งใจนะครับ จนกระทั่งสามารถที่จะเอามือด้านขวาเนี่ยออกได้เลย ออกจากคันเร่งออกจากเบรกหน้าได้เลยนะครับ เราปล่อย ให้รถไปนะครับ ทำอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ5 เมตร 10 เมตร 20 เมตร ก็ได้นะครับ เพื่อความชำนาญเคลื่อนที่ไปหน้าไปหลังหรือว่าหยุดนิ่ง โดยที่เครื่องยนต์ไม่ดับให้ได้นะครับ นี่คือ practice ที่1ครับ ครับผมคราวนี้มาอีก practice หนึ่งนะครับ เพิ่มความยากขึ้นมาหน่อยนะครับ เราหาพื้นที่ที่ มีความ ลาดชันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ชนิดที่ รอบเดินเบาเนี่ยรถมันไม่สามารถที่จะไต่ไปเองได้นะครับ บวกคันเร่งเข้าไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการ control พร้อมกับการใช้คลัตช์ตรงนี้เราใส่เกียร์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้คลัตช์ อย่าลืมนะครับหัวใจสำคัญก็คือเราจะไม่ใช้เบรก นะครับ เราจะฝึก ใช้คลัตช์โดยเฉพาะ ให้รถเดินหน้าไปนะครับ เร่งเครื่อง ให้มีรอบขึ้นมานิดนึงเพิ่มแรงบิดให้กับมันนะครับ แล้วก็ใช้คลัตช์ control เอาปล่อยคลัตช์ให้รถเดินหน้า นะครับ ก็ยังคงต้อง lean คลัตช์ไว้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้รถหยุดนิ่งนะครับ แล้วก็ ไปจนถึงจุดด้านบน นะครับ แล้วก็ถอยหลังลงมาครับถอยหลัง มันก็คือจะกลับกันจากจุดตรงกลางนะครับ ที่เรา lean คลัตช์อยู่จนรถหยุดนิ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเราดึงคลัตช์ลงมา มันจะเป็นการถอยหลังนะครับ ถ้าเราต้องการให้รถหยุดคือปล่อยคลัตช์กลับไป คราวนี้ก็คือปล่อยกลับไปเล็กน้อย ถ้าปล่อยกลับไปหมดอ่ะรถก็จะพุ่งไปข้างหน้า หรือว่ารถมันก็จะดับ โอเคครับ ลองดูครับ โอเคนะครับ นี่คือขาขึ้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะเราเลือกเนินที่มันไม่เป็นหลังเต่านะครับ เพื่อที่เท้าเราสองข้างเนี่ยจะได้เหยียบได้สบายๆนะครับ ในการคุมมันนะครับ คราวนี้ในขั้นตอนที่จะฝึกถอยหลังนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตอนที่เราเริ่มสตาร์ทเครื่องเราอาจจะใช้เบรกหน้าช่วยไว้นะครับ จากนั้นเราจะปล่อย คลัตช์เพราะตอนนี้รถมันคาเกียร์หนึ่งอยู่นะครับ เราจะปล่อยคลัตช์ไปเล็กน้อยในลักษณะที่เหมือนกับ lean ไว้อมไว้นิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ ให้รถ หยุดนิ่งอยู่ได้นะครับ ให้รถหยุดการเคลื่อนตัวได้ แล้วก็ค่อยดึงคลัตช์เข้ามาให้รถถอยหลังครับผม กำลังแขนต้องดีนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้คลัตช์อยู่ตลอดเวลานะครับ ฝึก หาพื้นที่ลาดชันให้ได้นะครับ แล้วก็ ในลักษณะนี้นะครับ พื้นที่ราบกับพื้นที่ที่ ลาดชันมากขึ้นมานะครับ แถมให้อีกนิดนึงนะครับด้วยการฝึกที่เราอาจจะไม่ต้อง สตาร์ทเครื่องยนต์ก็ได้นะครับบางครั้งแรกๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เราแค่ตัดคลัตช์เนี่ยรถมันก็ถอยนะครับเราฝึกตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ ฝึก ให้รถมันใช้คลัตช์เป็นเบรกนะครับ ครับผมนอกจาก ใน practice ที่ 1 กับ practice ที่ 2 แล้วนะครับในกรณีที่เราเป็นคน รูปร่างเล็กนะครับ ขาไม่ยาว ถึงขนาดที่จะค้ำรถได้ทั้งซ้ายทั้งขวาต้องลักษณะเต้นบัลเล่ต์นี่นะครับเราอาจจะ มาใช้อีกวิธีหนึ่งฝึกได้โดยการที่เรายืนอยู่ด้านซ้ายของรถนะครับให้รถพิงสะโพกเราไว้แล้วก็ control คลัตช์คันเร่งนะครับในลักษณะเดียวกันเลยกับ ที่อยู่บนรถนะครับ ปล่อยคลัตช์นะครับแล้วก็ใช้คันเร่งเติม หลีกเลี่ยงที่จะใช้เบรกนะครับยกเว้นในกรณีที่มันจะเป็นจริงๆ ทำอยู่บ่อยๆนะครับเราจะรู้สึกเคยชินกับระยะคลัตช์เคยชินกับ torque ของเครื่องยนต์นะครับเราก็แม่นยำกับการเติมคันเร่งเข้ามาช่วยนะครับในการพารถเคลื่อนที่ ก็สุดท้ายนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับ Touratech Adventure and Enduro Park และ Yamaha Rider Club เจ้า Tenere T7 นะครับกับการ เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนกันต่อเพื่อที่จะ เตรียมพร้อมที่จะ up level ของเราขึ้นไปอีกครับผมแล้วเจอกันใน EP ต่อไปครับ